ข่าวดีและทางเลือกใหม่สำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนวัย 55 ปีขึ้นไป แต่ในปัจจุบันพบมากในกลุ่มคนอายุ 35 ปีถึง 45 ปี โดยเฉพาะในกลุ่มของหนุ่มสาววัยทำงานที่ดำเนินชีวิตอย่างเร่งรีบ มีความเครียดสูง ขาดการออกกำลังกาย พึ่งพาอาหารสำเร็จรูปที่มีไขมันสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบจึงไม่ใช่โรคของผู้สูงอายุอีกต่อไป การป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แต่น่าเสียดายที่ผู้คนมักจะปล่อยปละละเลยค่ะ เมื่อหลอดเลือดหัวใจตีบไปมากกว่า 70% ผู้ป่วยบางท่านจะเจ็บแน่นจุกเสียดหน้าอก หายใจไม่เต็มปอด เหนื่อยง่าย ใจสั่น หากหลอดเลือดหัวใจมีการตีบมากขึ้น อาจรุนแรงถึงขั้นเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายจนเสียชีวิตอย่างเฉียบพลัน โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงจะยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นค่ะ ทั้งภาวะเลือดหนืดเลือดข้น ซึ่งตรงกับการมีภาวะเลือดคั่งตามศาสตร์การแพทย์จีนนั้นเสมือนเป็นผู้ช่วยผู้ร้าย ส่งผลให้หลอดเลือดและเส้นลมปราณมีการสะดุดติดขัดจนเกิดการอุดตันได้ในที่สุดค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุโดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัดที่มีสรรพคุณในการทะลวงและทำความสะอาดหลอดเลือดและเส้นลมปราณ จากการศึกษาและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัดเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ทั้งคงผลการรักษาได้ยาวนาน เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อช่วยให้หลอดเลือดโล่งสะอาดด้วยการสลายภาวะเลือดคั่ง ละลายและยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ยับยั้งการก่อตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้มากขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด ลดการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายในผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน บรรเทาอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ส่งเสริมให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจเสถียรขึ้น ทั้งยังลดระดับไขมันในเลือดอีกด้วยค่ะ จึงเป็นข่าวดีและทางเลือกใหม่สำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เห็นผล 92.5% หมดปัญหาด้านเห็นผลล่าช้า ผลข้างเคียงหรือการดื้อยา ยังช่วยให้ผู้ป่วยสามารถหลีกเลี่ยงการทานยาในระยะยาวได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญคือ หลักการการรักษานี้ยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลหลอดเลือดหัวใจให้โล่งสะอาดเพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ซึ่งโรคเหล่านี้ล้วนเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ อุ่นใจและมั่นใจเสมอเมื่อมีนวัตกรรมสมุนไพรจีนจากเอินเวย์ ทุกปัญหาสุขภาพ การแพทย์จีนมีทางช่วย เอินเวย์มีคำตอบและทางออกค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399